สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัชดาแป้นห้วยค่ะ เป็นผู้ปกครองของน้องซันค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ
สวัสดีค่ะยายของน้องนนท์ค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่3ค่ะ
ค่ะ การเดินทางมาที่โรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะคุณยายกับคุณแม่
เดินทางที่สะดวกนะคะ
ใช่เออ
อืม
เข้ามาแล้วโรงเรียนมีความอบอุ่น
เออ ใช่น่าอยู่
สภาพแวดล้อมน่าอยู่ค่ะ แล้วก็ลูกเราก็เดินทางมาโรงเรียนก็สะดวกสบายค่ะ และทำให้ลูกเราอยากมาโรงเรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
เหตุผลที่ผู้ปกครองไว้วางใจให้ลูกๆมาเรียนที่วัดใหม่ค่ะ
ความคิดเห็นของเราอะโรงเรียนก็ดีคุณครูก็ดีทุกอย่าง เราเข้าหนึ่งเข้าถึงผู้ปกครอง
อืม ค่ะ
ก็คุณครูเขาก็จะเอาใจใส่เด็กนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียน การสอน การทำกิจกรรม แล้วก็การเรียนออนไลน์
อืม
อันไหนที่ เด็กนักเรียนไม่เข้าใจ ผู้ปกครองก็สามารถปรึกษากับคุณครูได้ตลอดค่ะ เพราะคุณครูก็ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะ
อืม
ค่ะ อยากให้ผู้ปกครองช่วยเล่าถึงความประทับใจในโรงเรียนวัดใหม่ด้วยค่ะ
เหตุการณ์ที่ประทับใจนะคะ ก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นหนึ่ง คุณครูให้ความเมตตาของแต่บุตรหลานของเราทุกคนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็การเรียนการสอนที่ดี แล้วก็อันไหนถ้าสมมุติว่าเด็กบางคนนะคะ พ่อแม่เขาไม่มีโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็จะหาวิธีที่มาแก้ไข
อืม
อย่างเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ช่วยได้เยอะนะคะได้ใส่
ดูแลเอาใจใส่จนกลับบ้านก็มาส่งที่หน้าตลาดเทเวศ
อืม
นั่นน่ะดีแกโรงเรียนเราอะดีทุกอย่างคุณครูก็ดีผอก็ดีอะไรดีดีทุกอย่างทุกเรื่อง
อืม
ไม่มีเลยที่ว่าจะบกพร่องอ่ะ คุณยายเอ่ยปากว่าคุณยายเป็นแบบนี้นะคุณครูก็ช่วยเหลือทุกอย่าง
ค่ะ
อืม
คุณยายกับคุณแม่มีอะไรจะฝากถึงผู้ปกครองที่กำลังมองหาที่เรียนให้ลูกไหมคะ
นะคะ ก็เรียนฟรีไม่ว่าจะเรื่องอาหารกลางวันถูกไหมคะ
เรียนฟรี ใช่ใช่
แล้วเด็กได้รับทุนการศึกษาก็จะทุกคนนะคะที่ได้รับทุนการศึกษา
อืม จบป .6 ไปก็ได้ไปเรียนต่อมัธยมอีก
ใช่ ใช่
อืม
มีทุนไปเรียนต่อมัธยมอีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าจะมีเขาเรียกอะไรนะที่เงินออมสำหรับเด็ก
อืม ใช่ค่ะ
ใช่
นักเรียน
อ่า
ก็ทำให้เวลาเด็กจบจากที่นี่แล้ว เด็กก็สามารถมี ทุนมีเงินที่จะไปศึกษาต่อได้
ใช่
อืม